ครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ผลไม้ที่อยู่ตรงหน้าพี่น้องนี่เป็นผลไม้ที่ผมชอบทานมากครับหนึ่งในผลไม้ที่ชอบทานมาก แก้วมังกรนั่นเองครับ แก้วมังกรก็นอกจากอร่อยเลยพี่น้องครับ ทั้งอร่อยทั้งมีประโยชน์ในการช่วยกันขับถ่ายด้วยครับ ช่วงนี้ขับถ่ายบ่ค่อยออกนี่แก้วมังกรลูกเดียวนี่อยู่เลยครับพี่น้องครับได้เรื่องด้วยล่ะ แก้วมังกร จานนี้ก็3 โล 100ครับซื้อมาจากเพื่อนสายลุง เพื่อนสายลุงก็สิเป็น รถสามล้อพ่วงข้างครับขายกับข้าวขายของต่างๆ อยู่ในเขตอำเภอทรายทองวัฒนาครับแห่งเพชรเท่านั้นแหละครับ ก็สิเป็นพวกผักแหน่ผลไม้นะครับ พวกพริกป่น พวกข้าวคั่วพี่น้อง พวกเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อปลาครับ มีอาหารทะเลด้วยครับ พวกอะไรเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ตเคลื่อนที่ครับซุปเปอร์มาร์เก็ตสามล้อเคลื่อนที่เลย แต่ก็ช่วงว่างหันที่ว่า3-4มื้อฝนตกชุบๆนางบ่ได้ออกขายของกับแต่ละตูนพี่น้องครับ ซื้อของมาเลยบ่ได้ออกไปขายของก็โอ้ยบ่มีรายได้พี่น้องครับ ลงทุนเจอฝนครับเพราะว่าออกมาฝนก็ตกแห้งๆลมก็แห้งๆครับ ออกมาบ่ได้เลย ก็สงสารนางอยู่นะครับ แต่เขาผมก็ซอยซื้อประจำอยู่ มื้อนี้ก็มาจอดหน้าร้านก็บีบแตรเป๊กๆผมก็ออกไปครับ มื้อนี้อุดหนุนแก้วมังกร3 โล 100ครับอุดหนุนชิ้นไก่แพ็คหนึ่งแล้วก็ น่องไก่2ถุงครับ แต่ว่านางก็ให้เบิ่งมีปลาหมึกนะพี่น้องแต่ว่าปลาหมึกนี่ก็ เดี๋ยวเอาไว้โอกาสหน้าครับ พอดีมื้อนี้ต้องไปซื้อของอยู่ตลาดให้ลูกสาวอีกโอ้ รายจ่ายแต่ละมื้อพี่น้องเอ้ยครับ รายจ่ายแต่ละมื้อเนี่ยหน้ามืดเลยผม ภาษาบ้านเฮาว่าจกจนเหลี่ยมพี่น้อง จกเงินเงินออกกระเป๋าเงินออก <laughs> เงินเข้าแทบบ่ค่อยมีเงินเงินออกนี่ออก <laughs> โอ้โห ออกแทบทุกชั่วโมงก็เลยว่าได้ครับ เฮ้ยเหนื่อยใจครับรายจ่ายแต่ละวันเหลือเกิน แก้วมังกร3 โล 100มันจะมีมอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเด้อเป็นลูกค้าหรือเปล่า แม่นบ่ อ๋อมันร้านข้างๆครับพี่น้อง มาร้านข้างๆ นี่ครับแก้วมังกร มีหม่องปลูกด้วยพี่น้องเนาะแค่เอาหลักเสามาครับ แล้วก็เอาพันธุ์เขามาฝังดินแล้วมาผูกไว้แค่นั้นนะครับ เขาก็เกิดเองแล้ว เขาก็ติดต้นเองเลยแหละครับ ปลูกง่ายมากแก้วมังกรนี่ ถ้าอยู่แถวๆกำแพงเพชรก็สิเป็นแถวๆบ้านท่าพุทราครับ อำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรเฮาแถวนั้นน่ะเพิ่นจะปลูกเยอะมากครับแก้วมังกรนี่มีขายตลอด ผมผ่านไปผ่านมาผมซื้อตลอดครับ เพราะว่าก็เป็นผลไม้ที่ผมชอบมากเนาะ ราคาก็บ่แพงครับ นี่ก็3 โล 100ก็กิน ผมก็กินไปหน่วยหนึงแหละพี่น้องที่เหลือก็สิแบ่งไปให้ลูกสาวครับ ลูกสาวก็มักพี่แพ้วพี่พาวก็มักครับ ฮอดโกโก้พี่น้อง <laughs> หมาน้อยโกโก้ก็มักกินนะครับ เออ แปลกหมากินฮอดผลไม้ โกโก้โกโก้ นี่นะครับ ลูกสวยๆลูกก็ใหญ่เนื้อแน่นๆพี่น้องเอ้ยครับ เปลือกเขาก็บ่ได้หนาหลายครับ แต่ว่าเนื้อเขาเนี่ยพี่น้อง เนื้อเนี่ยฉ่ำเนื้อเนี่ยแน่นมากครับ กินง่าย หวานฉ่ำเลยครับพี่น้อง รสชาติพอดีพอดีครับบ่หวาน หวานกับหวานพอดีบ่ได้หวานเอียงหลาย เอาละครับฝากพี่น้องที่มองคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามกดติดตามพี่น้องครับเข้ามาเป็นกำลังใจกันหลายครับ พวกแก้วมังกรนำกันครับพี่น้อง แก้วมังกรลูกสวยๆลูกน่าทานครับ พบกันคลิปหน้าครับผมพี่น้องสวัสดีครับ แก้วมังกรน่าทานมาก